สวัสดีครับคุณวินัยหนึ่งอย่างก็คือในต้นฤดูฝนใช่ไหม
ครับ
เราใช้ปุ๋ยสูตร 20 8 20 เพื่อทำใบ
20 8 20 ครับ
นะครับ แล้วก็แต่งกิ่ง
แต่งกิ่งสมอาหาร
สะสมอาหารแล้วก็ฉีดธาตุอาหารทางใบ นะครับ ในระยะที่ พืชแตกใบอ่อนใช่ไหม
พืชแตกใบอ่อนครับสมมาเรื่อยๆ
เราก็ สะสมมาเรื่อยๆในระยะที่พืชออกดอก เราก็ฉีดธาตุอาหารทางใบ
ฉีดครับฉีด
ฉีดทีนะครับช่วงนี้ 5-7 วันครั้งใช่ไหม
ครับผม
การฉีดธาตุอาหารทางใบ โดยเฉพาะชุดธาตุอาหารของสิริความแห่งการเกษตรนั้น เรามีครบนะครับ ครบทุกตัว แล้วก็เพิ่มตัวไคโตซานกับสาหร่ายทะเลน้ำเค็มลงไป ซึ่งสองตัวนี้ช่วยให้พืชแข็งแรงลดการสลัดดอก ลดการสลัดลูก แล้วก็ลดความเครียดให้กับพืช สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ พืชติดดอกดี ลดการสลัดดอก ลดการสลัดลูกให้กับพืชครับ เราจะอัปเดตทุเรียนแปลงนี้ให้กับท่านชมในโอกาสต่อไป ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ